ทำนาปีนี้นะคะเกี่ยวข้าวลุยน้ำเพราะว่าเราไม่มีท่อระบายน้ำทิ้ง เราจะต้องทำท่อใหม่ในการระบายน้ำปีหน้าจะได้ไม่ต้องลำบากอย่างนี้ แล้วก็ฟาดเอง <laughs> เพราะว่ารถเกี่ยวลงเข้าไปเกี่ยวไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องเกี่ยวเองแล้วก็ฟาดเอง นี่เราก็ได้แค่นี้นะคะเอาไว้กิน เกี่ยวข้าวลุยน้ำนี่ ดู <laughs> เกี่ยวข้าวยายเกี่ยวข้าวลุยน้ำ ข้าว กี่วันนี่กี่วันไม่รู้จะเสร็จกี่วันเสร็จยาย
โอ้โห บอกบ่ถูก เกี่ยวง่ายโพด
<laughs> ทำผิดสูตรปีหน้าเอาใหม่ น้ำเยอะเกิน ดู เกี่ยวยาก น้ำครึ่งเอวหนึ่ง ยายไม่ใส่อันนั้นเลย บูทเบิร์ดก็ไม่ใส่ลุยแบบ สดๆเลยยาย ไป
เกะกะ
บอกเกะกะซื้อบูทมาให้ใส่ก็ไม่ใส่เกะกะ ไปแล้ว ลุยน้ำใส่กระมัง นั่นดู ตูดเปียกหมดดูสินะ <laughs> ตูดเปียกหมดเลย ครึ่งเอวเลยเนี่ย ไปแล้ว
ไปอยู่หนาวมันเลย
ยายมาช่วยเกี่ยวข้าวนี่ พักกินข้าวกัน
เขา
ส่งไปให้ฟุก
เลยมา เกี่ยวข้าวไปกิน
<laughs> ข้าวจมน้ำอยู่หนู ข้าวจมน้ำ
ต้องดี เจ้าแต่นั้น
ยาย ย่าทวดถามว่าไอ้ทองดีมันหายป่วยยัง ลุยตั้งแต่เช้าดำปิดปีนะใส่บูทอย่างยาวเลยเห็นไหมนะ ใส่บูท
รอยังไง
เราก็ต้องดีนะยายทวดเพิ่งเสร็จจากเกี่ยวข้าว
ตีข้าว
ตีข้าว
เก็บได้หรอวะ
เก็บแล้ว นี่ยังเก็บแล้ว
กระด้งนั่นแหละที่มัดไว้ ไหน
ตีข้าวแล้ว
ไหนหนามัน
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูกองข้าว ลุยกับยาย ลุยกับย่าทวดสองคน ตีออกอยู่เตะ เดี๋ยว
โอ้แม่ไม่ได้จ้าง
ไม่มีที่ตี เอาลองที่แม่ตีสิ
เอาดีเอ้ยมาตีข้าวช่วยตัวเร็ว
ลอง ตีข้าวช่วยทวดแล้วดูทวดจะตีข้าวให้ดู ดูนี่ดูทวดจะตีข้าวให้ดู ข้าวเกิดเองข้าวไม่ได้ปลูก ดูทวดจะตีข้าวให้ดูนะ
เร็ว
ทวดเก่งสุดๆเลยนุ่นนุ่นโอ้เซแล้ว เซแล้วหมดแรง นุ่น เกี่ยวจมน้ำเกี่ยวข้าวจมน้ำลำบากสุดแสนสาหัส
ตีกันแขนสิล้นขึ้นก็ได้พ่อมัดเด้ ตี
ตีข้าว สมัยโบราณ
ไปเร็วเลย
เรียนแบบสมัยโบราณ
มันยังไม่แห้ง มันแห้งมันเลี้ยงหอดที่คนละ
มาเด้อมาช่วยทวดทำนาเด้อทำนากินข้าว นู่นเหลืออีกเกี่ยวอีกกี่วันเสร็จ2 วันเสร็จไหมแม่
โอ้โหแล้ว
2 วัน 3วันจะเสร็จไหม
แต่ตะเกียง
มันลำบากเกี่ยวใส่กระแป๋งดำแล้วก็เข็นขึ้นจากน้ำ
น้ำต้องหูดัก
ทวด70 กว่าแล้วยังสู้สู้เห็นไหมนั่น สู้ตายเลยทวดเห็นไหมนั่นไม่ยอมแพ้
เห็นบอก พอวี
ร่อนบ่แม่
คันแห้งคันแห้งเมื่อเราอะไรแบบเพราะว่าคันแห้งที่กัน จะถืออยู่เว้ย
<laughs> นี่ข้าวทั้งหมดของสวนอินทรีย์ปลูกกับหญ้า กองนี้ เขาเสร็จไปจนหมดแล้วชาวบ้านเขาเสร็จจนหมดแล้วแต่เรากำลังจะตีข้าว <laughs> แต่เรากำลังจะตีข้าวนี่เราใช้มือฟาดมือขยันมาฟาดนะช่วยนี่ คุณยายเป็นคนมัด
ปอไฟปอกล้วยมัด
ปอกล้วยมัดด้วยปอกล้วย <laughs> แล้วก็ฟาด
สมัยใหม่
สมัยใหม่ <laughs> นี่เรามาดูกันเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กี่กระสอบนะแม่เนาะแม่ทายว่าเท่าไหร่แม่
ว่าสาม
3 กระสอบเหรอ คุณยายทายว่า3 กระสอบหนูทายเท่าไหร่
ครับ
อ้าวคนไหนถูกให้20 บาท
บ่ถึงถุงปานหรอกครับ
ฮะ
บ่ถึงถุงปานหรอกผมดูทรง
หมดนี่นะ
เบิดเนี่ย
ครับ
โอ
โอ้หมอนี่มึงเอา
้
แต่กับว่าแน่แหละดีบ่ดีก็ได้ปานเกือบครึ่งประมาณ
มาร้อย ไอ้ ร้อยต่อร้อยมา
อ่ะ
ปานเกือบครึ่งเอาผมว่า
ปานหนึ่งถุงปานหนึ่งก็เครื่องเลยเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดถูกให้100อ่ะ
<laughs> เพราะว่าปานก็อีกครึ่งหนึ่งเนาะ
คุณยายว่าเท่าไหร่คุณยาย
ไปสามถุง
ยายบอก3 กระสอบโอเค3
โอ้
กระสอบป่านเลยเหรอ คุณยายว่า3 กระสอบป่าน เอาหนูว่าสามครึ่งอ่ะ3 กระสอบครึ่งอ่ะ โอ้ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่แม่ไปเอาไม่เอา3กระสอบครึ่งเอาแค่2กระสอบครึ่งอะโอเคนะ2กระสอบครึ่งใครถูกมีรางวัลให้อ่ะโอเค เรามาลุ้นกัน ตกลงข้าวที่เรา เกี่ยวแล้วก็ฟาด กันวันนั้นเราได้ ทั้งหมด เราได้ทั้งหมด3กระสอบ ป่านแต่ว่าไม่เต็ม <laughs> เราได้ทั้งหมด3กระสอบป่าน3กระสอบป่านนะนี่ แต่ว่าไม่เต็ม ก็จะได้ประมาณสัก2กระสอบครึ่งประมาณนี้นะคะ ของปีนี้ กินไม่หมดหรอกค่ะ ของปีที่แล้วก็ได้ประมาณนี้เหมือนกัน ก็กินไม่หมดเหมือนกันกินยังไม่หมดเลย <laughs> นี่นะคะ ปลูกข้าวอย่าปลูกให้เยอะค่ะปลูกเยอะแล้วมันนะ ขายก็ไม่ได้ราคา แล้วก็ ทำก็เหนื่อยด้วย ปลูกแต่พอกินก็พอ ก็เป็นอันเสร็จภารกิจในการ ทำนาปีนี้นะคะเกี่ยวข้าว ลุยน้ำเพราะว่าเราไม่มีท่อระบายน้ำทิ้ง เราจะต้องทำท่อใหม่ในการระบายน้ำปีหน้าจะได้ไม่ต้องลำบากอย่างนี้ แล้วก็ฟาดเอง <laughs> เพราะว่ารถเกี่ยวลงเข้าไปเกี่ยวไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องเกี่ยวเองแล้วก็ฟาดเอง นี่เราก็ได้แค่นี้นะคะเอาไว้กิน เป็นข้าวอินทรีย์ปลอดสาร 100% ไร้สาร 100% ก็ <coughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะเสนออะไรต่อไป ขอให้ทุกคน มีความสุขขอให้โควิดผ่านพ้น จากชีวิตของชาวโลกไปเร็วๆนะคะ สู้ๆค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ